น้องเพชรกินผักไหม
ลูก ไข่ลำลูกกู
อืม เห็นไหมอร่อยมาก หนูเอาถั่วงอกไหมคะ เพชรเอาถั่วงอกไหม พี่บีมเอาไหมเนี่ย
เลยเลยที่จับต่อ
กินใครจะกินก็เวฟเวฟใส่จานมานี่ นี่มันทำห่อน
แล้วก็เด็กเขาเข้าเราเลยเหรอโอเคเข้าเราเลย
อืม
จับ
อร่อยจังเลย จ๋า
พี่บอย กินหมดเลย
พี่พลอย
หนูเรียกแม่กินข้าวหน่อยแม่แอนอ่ะ
งานใหญ่เหรอ
แม่แอนจ๋า บอยจ๋า พ่อบอยดูอยู่นั่น
หมูจ๋า
อืมพ่อบอย
จะไปจะไปจะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมูหมูจ๋า
อ๋อลุงมดจ๋า อ๋อลูกใครอีก
แม่พ่อจ๋า
อืมพ่อจ๋า
แม่จ๋า
แม่จ๋า
แม่จ๋าพ่อจ๋า
พี่พลอย
อืมใครอีกลูกใครอีก อ่ะพี่ล่าเหรอ พี่ล่าพี่พิมพ์ พี่พี่แมน
พี่แมน
พี่เวฟ
พี่เว พี่จูน
อ่า โอ้พี่จูนด้วย
พี่จูนไอแจ่มนะ
อ้าพี่จูนแต่งหน้า
เพลงมากพี่จูนน้องเพลง
ดูแม่ดูแม่มันมีเขา
เอ๊ะเอ๊ะ ดูนี่ดูนี่ดูนี่ดูกัน
อืม
นี่ค่ะดูนี่ดูนี่
อืมไหม
เอ้ย
แต่มันไม่อร่อยนะ
จะ
ไม่อร่อยนะ
กินไปกินจะ
ไม่อร่อยนะ ฝาดนะ
ดูไหม
เฮ้ย ฝาดไหม
ตัวแม่ตัวแม่ตัวน้องไป ขอ อ้าวอ้าว
มาแล้ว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 อ๋อ
อ้าว อ้าว
พ่อบอย แล้วใครอีก
แม่ แม่
แล้วไอ้นั่นไงย่าแตม
ไก่ ไก่ ไก่
นั่นน่ะ นั่นน่ะย่าแตม
ดู
เห็นไหม อืมมีดาวด้วย
พี่ที่ของพ่อเลย เฮ้ย ใครของพ่อทำไมเนี่ย
ชูกอปอดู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 
พี่ของพ่อทำไมเนี่ย
อืมของพลอยเหรอมะนาวนะเปรี้ยว
แอร์พี่พ่อเปรี้ยว
พลอยเปรี้ยว
ว่าวัด วัดเปรี้ยว
อืมกินผักนะ อืม
กินนม
อืม ขอบขอบคุณยาย
อื
ขอบคุณยายติ๋ม
ม
เอาผัดไทยมาให้หนูด้วยนะคะ
อื ม
เอาไปแล้วเหรอ น้ำไหมลูกน้ำไหม น้องเพชรกินน้ำไหม ไม่ง่วงยายหนูตอนนี้ยายหนูมีแต่
เจ๊บอกให้เลยนะ
อยากดูโทรทัศน์
เจ๊ เจ๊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 
เอาไม่เอาแล้วเหรอลูก คนหนึ่งไปไหน
เอาไปไหนนะ ตัวละตัวละตัวละ
มายืนลี่ยังสี่เม็ดอ่ะเดียวขันบ่ไล่สด
ตัวละนะตัวละตัวละ
บ่อึขันไล่สดอึเลย
ตัวละตัวละ
อืม มาลอยลี่อยู่เสานี่
ตัวละนะเอาตัวละตัวละ
ออกไหมลูกออกไหม ไม่ออกยายพัก
พอข้าน้ำเองเธอไปยังกูเอง
อืม มาพาเข้าห้องน้ำเองไหม อิ่มแล้วเหรอ อิ่มเร็วแท้